แม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยทยอยเดินทางไปเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าที่พักขนาดเล็กก็ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนักค่ะ เพราะว่าไม่สามารถเข้าร่วมโครงการของรัฐได้นะคะ โดยเฉพาะย่านป่าตองที่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็เป็นต่างชาติถึงร้อยละเก้าสิบ ก็ทำให้ผู้ประกอบการนั้นตัดสินใจปิดกิจการไปก่อนจนกว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวหลักนั้นจะกลับมา ติดตามรายงานจากคุณภัสราจิกคำค่ะ
โรงแรมที่พักและร้านอาหารย่านป่าตองจังหวัดภูเก็ตถูกปิดเงียบ มีเพียงบางแห่งที่เปิดให้บริการอยู่บ้าง เนื่องจากนักท่องเที่ยวร้อยละเก้าสิบที่เป็นชาวต่างชาติไม่สามารถเข้าประเทศได้ แม้ทางภาครัฐจะพยายามบอกให้ผู้ประกอบการปรับตัว จัดโปรโมชั่นสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทย แต่ผู้ประกอบการธุรกิจที่พักขนาดเล็กย่านป่าตองสะท้อนว่า สภาพความเป็นจริงของย่านป่าตองวางไว้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับรองรับชาวต่างชาติมาตั้งแต่ต้น ย่านป่าตองจึงไม่ใช่จุดหมายของกลุ่มคนไทย ประกอบกับไม่สามารถเข้าถึงมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวของรัฐ เพราะติดข้อจำกัดในเรื่องใบอนุญาต ขณะที่โครงการกำลังใจที่จัดให้กลุ่มบุคลากรทางสาธารณสุขได้เที่ยว แต่ส่วนใหญ่เกสต์เฮาส์จะมีร้านอาหารและที่พักในจำนวนจำกัด จึงไม่สามารถตอบสนองได้เหมือนโรงแรมขนาดใหญ่ ผู้ประกอบการที่พักบูติกย่านป่าตอง จึงเลือกที่จะจำศีลปิดกิจการชั่วคราว
ตอบได้คำเดียว ตอนนี้เราเหมือนกบจำศีลที่ยังต้องเก็บทุนสำรองเพื่อรอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปิด เรายอมรับความเป็นจริงว่าถ้าไม่มีกลุ่ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราอยู่ไม่ได้จริงๆ
ผู้ประกอบการที่พักบูติกย่านป่าตองระบุว่า พยายามวิเคราะห์สถานการณ์แต่มองแล้วว่าหากเปิดให้บริการจะยิ่งทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ที่ผ่านมาเงินทุนสำรองก็ลดลงทุกที และบรรยากาศย่านป่าตองในขณะนี้ก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ยาก
แต่ถามว่าคนไทยยังอยากมาไหม ในบรรยากาศที่ถูกปิด เพื่อนบ้านปิด เราไม่สามารถให้คนอื่นไปปรับไปเปลี่ยนไปเปิดได้นะ เพราะเขาก็กบจำศีลเหมือนกัน กบเขาจะยาวแค่ไหนอาหารในในกระในท้องเขาจะนานแค่ไหนเนี่ยเราไม่รู้ แต่รู้ว่าเขาเปิดไม่ได้แน่ บรรยากาศมันไม่มี
สอดคล้องกับประธานชมรมที่พักบูติกภูเก็ตให้ข้อมูลว่าสมาชิกในชมรมเดิมมีทั้งหมด สี่ร้อย แห่ง แต่ตอนนี้ทยอยปิดตัวจนเหลือเพียง หนึ่งร้อย แห่ง แต่ละแห่งมีนักท่องเที่ยวเพียงร้อยละสิบของจำนวนห้องพัก และยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถขับเคลื่อนธุรกิจนี้ได้อีกนานแค่ไหน เพราะในเดือนตุลาคมนี้จะต้องกลับมาชำระหนี้ธนาคารตามปกติ จึงเรียกร้องให้มีการชะลอการชำระหนี้ออกไปก่อน จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ปีหนึ่งรอวัคซีนอย่างเงี้ยไหวไหม แบงค์หยุดเรารับนักท่องเที่ยวเล็กน้อยเอาแค่ค่ากินข้าวพอเพราะเงินเงินจ่ายแบงค์เนี่ยเราใช้เงินเก็บมาจนหมดแล้วแหละทุกคนไม่ได้มีเงินเก็บกันมากขนาดนั้นเพราะยิ่งที่พักบูติกเนี่ยปกติเรากำไร สองหมื่น สามหมื่น เราจ่ายแบงค์ ที่เก็บมาทั้งทั้งหมด เจ็ดแปด ปีเนี่ยจ่ายแบงค์หมดละส่วนใหญ่ก็เป็นโรงแรมนี่ครับสี่ห้อง
นอกจากนี้ยังเสนอให้กลุ่มที่พักบูติกหรือโรงแรมขนาดเล็กมีโอกาสเข้าถึงมาตรการของรัฐปลดล็อกกฎเกณฑ์บางอย่างเพื่อให้ธุรกิจสามารถเดินต่อไปได้
ต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อนผมว่าเปิดโอกาสให้โรงแรมขนาดเล็กเนี่ย เอาที่ลงทะเบียนม สี่สิบสี่ก็ได้เพราะว่าพวกนี้ถือว่าได้รับการยกเว้นก็คือถูกต้องตามกฎหมายเนาะก็คือให้ให้สมัครได้โดยง่ายอันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะ ช่วยให้คนกระตุ้นให้คนเข้ามาท่องเที่ยวได้จริงๆนะครับ
พวกเขายังบอกด้วยว่าที่ผ่านมาพยายามช่วยเหลือตัวเองปรับตัวอยู่รอดให้ได้นานที่สุดแต่หากสถานการณ์ยืดเยื้อและนานไปกว่านี้ และยังไม่มีมาตรการเข้ามาช่วยเหลือเชื่อว่าธุรกิจที่พักขนาดเล็กในจังหวัดภูเก็ตจะต้องทยอยปิดตัวลงอีกไม่น้อย ภัสราจิตคำ ThaiPBS รายงาน